สวัสดีจ้ะพี่น้อง นี่พามากินก้อยเนื้อบักนาว เนื้องัว เนี่ย ก็มีผักสลัด ผักส้ม ผักสะระแหน่ บักแตงกวา กับหอมแขก นี่ มื้อนี้กินแก้วไวน์โบราณ แก้วไวน์โบราณ สมัยก่อนๆ เพิ่นว่ามัน 100 ปีแล้วว่าแก้วแบบนี้ กินกับไวน์ขาวฉ่ำๆ ค่ะพี่น้อง โปรดจ้ะ ขวดไวน์กับอันนี้เขาสีเข้ากันค่ะ ค่ะพี่น้องเด้อ แก้วไวน์กับสีขวดไวน์ กินก้อยเนื้อดิบมื้อนี้ เนื้อมาก้อยมะนาวค่ะเนาะพี่น้อง ฉ่ำๆ นุ่มๆ กับข้าวเหนียวแซ่บๆ กระเทียมค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บนะ เนาะพี่น้อง ผักค่ะ ค่ะ ผัก นะ กินกับผักหอมแขก ผักส้มจากสวน ส้มคือผักติ้วบ้านเฮาพี่น้อง ยายเคยแกงใส่เห็ด <coughs> แซ่บ มื้อนี้กินอยู่ในบ้าน ไปนั่งกินตากแดดสองมื้อ สามมื้อ ย้านผิวเสีย <laughs> มันเขียวพี่น้อง ร่มพร้อม อยู่ข้างนอกร่มร่ม คันกินก้อยจั่งซี้มันได้กินข้าวคู่คำพี่น้อง นะ เอาผักตุ้มเอาบัดนี้ คั้นบักนาวจะว่าเนื้อบ่มีสีแดง จนว่าสีขาวแข็งแรง เนี่ย เอาว่างมัน เหี่ยปากเหี่ยคอ สลัด ก็เอิ้นไอสลัด พริก แซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> อยู่เมืองนอก <coughs> บ่ได้กินดอกก้อยขม มันบ่เครื่องพอครบ มันบ่มีเลือดมีเพี้ย มีเลือดใส่บ้าง กันกินดิบก็มีเลือดน้อยๆ จั่งแซ่บ อยู่นี่ได้กินแต่ก้อยบักนาว ผักส้มนะพี่น้อง แซ่บแซ่บเนาะ หักโปะๆ นะ ตุ่มใส่ ตุ่มก้อย กระเทียม ฝรั่งเขาเจ้าย่านกระเทียม เขาเจ้าเหม็นบ่ แซ่บคัก ลูกโดด ไวน์ขาวฉ่ำๆ พี่น้อง คัก แซ่บ ข้าวเหนียวติเล็บ เฮ็ดก้อยเนื้อ บ่ใส่ถุงมือ เอาเนื้อไปคั่น เอามือไปคั่นเนื้อ ล้างตัวสิออก เล็บมันยาว นะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ฉันบ่กินหน่อยเดียวเนี่ย ฉันกินหางอยู่ หอมแขก ก้อยเคิ่งกิโลพี่น้อง กินบ่หมดก็คั่ว มื้อแลงก็คั่วกินกับผัก เฮ็ดหยังกินหลายๆ ก็กินสองคาบ เฮ็ดกินเที่ยง ตอนแลงก็กินอีก ผักกับสลัดแก้ว นึ่งข้าวเหนียวก้อนหนึ่ง กินหลายดอก ยังฮ้อนๆ อยู่ เพิ่งนึ่งสุกใหม่ๆ หอมแขกหวานหวาน เหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งจะไปเที่ยวเมืองตุรกี จะบ่ได้เฮ็ดหยังกินสู่พี่น้องเบิ่ง แต่สิกินให้เบิ่งค่ะ ไปกิน <coughs> อาหารแขกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าสิเฮ็ดหยังให้กินแหน่ <laughs> แต่ยายมักไปเมืองแขก อาหารเขาเจ้าเฮ็ดคัก แซ่บๆ อาหารเขาเจ้า ไปมาแล้วบ่แม่นไปสองสามเทื่อแล้ว เมืองแขกไปสามเทื่อแล้ว อาทิตย์หนึ่งก็ไป ไปอยู่ 10 มื้อ ไปหาเที่ยวกันสองเฒ่า คุณสาพายายไปฉลองวันเกิด <coughs> วันเกิดวันที่ 10 เดินทางวันที่ 8 สองเฒ่าเลยไปฮันนีมูนอีก ฮันนีมูนทุกปีพี่น้อง กินเนื้อกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย อิ่มไวไวนะ กินนิดเดียวเอง เฮ็ดครึ่งกิโล เฮ็ดกินนิดเดียว ก็สิคั่วไว้กินแลง มื้อแลงจั่งคั่ว กินฮอดมื้ออื่นมื้อได้มื้อส่งนี่ <coughs> จะได้หลายก็กินให้หมดพี่น้อง เสียดายของบ่กล้าถิ่ม ของซื้อมาเป็นเงินเป็นทอง อย่าประมาทเงินน้อย เทื่อละ 5 ละ 10 ก็ตื่มก็ได้พี่น้อง แซ่บ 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 อิ่มถึงตัวบาดนะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินได้ส่ำนี้ล่ะ เราจะกินโชว์ให้หมู่เบิ่ง ก็กินคือเจ้าหลายๆ บ่ได้เด้อค่ะ กินพออิ่มค่ะ กินธรรมชาติ กินตามธรรมชาติเลย บ่แม่นกิน เฮ็ดได้หลาย กินได้หลาย กินบ่ได้ค่ะ กินเท่านี้ เฮ็ดกินเท่ากินได้นี่ค่ะ ดู ข่อยบักนาวแซ่บๆ ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมกันนะคะ ให้กำลังใจกัน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ นะคะทุกคน